โยมเข้ามาเลย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ลูกเข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แมวอยู่ไม่ได้
เข้าไม่ได้นะพื้นที่ตรงนี้มีน้องแมวประมาณกี่ตัวคะหลวงพ่อ
อย่างนี้ก็100 กว่านะ
ในส่วนแมวนี้มี100 กว่าอันนี้คือเป็นแมวที่ทำหมันแล้ววัคซีนแล้ว
100 กว่า 100 กว่า ถูกต้องนะผ่านกระบวนการ
แต่ถ้าเป็นแมวป่วยก็คือจะแยกไปใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่ใช่ คนนี้ก็ตาบอดแต่ก่อนนี้เราไม่ได้มีคนงานนี่โยมหลวงพ่อคนเดียวนะ
พอรูปเดียว
รูปเดียวอะสู้อยู่ประมาณ30 กว่าปี ทั้งต้มข้าวเลี้ยงหมาเขาข้าวให้หมาพอตอนหลังมาค่อยมีบุกงานมาเพิ่มมา3 คนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาทำตรงนี้ก็เลยรับคนงานเพิ่ม
ก่อนหน้าที่จะมีสวนแมวค่ะน้องแมวอยู่ไหนกันนะคะหลวงพ่อ
ยุงบนน่าจะ
ด้านบน
จะมีแค่กรงเล็กกรงเดียว กรง
ก็อยู่รวมกันในนั้น
อยู่กรงก็ทำแบบกรงเล็กมันมีอยู่เนื้อ4 กรงนะโยมนะ
ค่ะแล้วตรงนี้เขาก็ไม่ปีนออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ไม่ได้จ้ะ
ออกแบบไว้เพื่อป้องกันน้องกระโดดออก
นี่เลยเขาแบบนี้เลยไม่ออกไม่ได้ทดลองแล้วออกไม่ได้
ค่ะ อาหารการกินก็คือให้เขาไว้แบบ
ใช่แบบต้องกินแบบบุฟเฟ่เลย
นั้นไปเลย ค่ะ แต่น้องน่ารักมากเลยไม่มีตัวไหนดุเลย
ให้เขาไปก่อนเราอะดีแล้วดีกว่าเราไปก่อนเขา หลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ตลอดนะ บอกลูกไปก่อนหลวงพ่อนะถ้าหลวงพ่อไปแล้วจะไม่มีใครดูแลเจ้าลำบากจริงไหม ก็ถือว่าเราทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วปล่อยวางไม่ว่าคนหรือสัตว์มันจะต้องมีเข้าอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมโยมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตาย ไม่มีใครเป็นอมตะหรอก